ร้อยเรื่องไทยแลนด์ หากพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของกระบี่ จะต้องมีทะเลแหวกด้วยแน่ ๆ เพราะที่นี่จัดเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งเกิดจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในยามน้ำลด ที่เผยให้เห็นสันทรายขาวละเอียด ทอดตัวเป็นแนวยาวเชื่อมต่อกันระหว่างเกาะสามเกาะ ได้แก่เกาะทับ เกาะหม้อ และเกาะไก่ จนสามารถเดินข้ามไปมาได้ โดยแนวสันทรายนี้จะค่อยๆ จมหายไปเมื่อน้ำขึ้น ซึ่งแต่ละวันน้ำจะลดไม่เป็นเวลา แต่จะลดต่ำสุดเห็นสันทรายชัดๆ เป็นพิเศษ ช่วงก่อนและหลังวันขึ้น 15 ค่ำราว 5 วัน หากใครอยากไปเดินเล่นบนสันทรายก็เช็คเวลากันให้ดีก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเที่ยว และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์